ทั้งอำเภอพรหมพิราม อำเภอบางระกำและก็รวมถึงอำเภอเมืองบางส่วนช่วยได้ซ้ำไป เมื่อวานนี้น้ำในแม่น้ำยมไต่ระดับเอ่อล้นเพิ่มสูงขึ้นอีกเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ บางช่วงเนี่ยมากกว่าจุดวิกฤตไปห้าสิบหกเซนละก็ทำให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ริมตลิ่งแม่น้ำยมทั้งสายใหม่ทั้งสายเก่าอันนี้พิษณุโลกนะฮะ พิษณุโลกจะเป็นจุดต่อไปที่ต้อง ต้องเฝ้าดูเลยล่ะ
ต้องรับน้ำจากสุโขทัยนะคะ
ก็คือพรหมพิรามเมือง
แล้วก็บางระกำ
แล้วก็บางระกำนะฮะสามอำเภอ เสร็จจากนั้นก็อย่างที่ผมบอกไปสามงาม
พิจิตร
เสร็จจากสามงามก็ไล่ลงมา
ค่ะ
นะฮะ บึงนารางโพทะเลโซนนี้แหละครับท่านผู้ชมฮะพยายามจะระบายน้ำยมออกไปน้ำน่านแบ่งน้ำออกไปหน่อย แล้วก็มาถึงทางภาคกลางนะฮะอ่างทองอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ
อืมที่คุณสรยุทธ์บอกไปตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกเนี่ยค่ะบางปรากฏหมู่ที่ห้าหมู่ที่หกน้ำเข้าไปท่วมบ้านเรือนกับสถานที่ราชการแล้วนะคะ เอ่อประมาณสักสามสิบกว่าหลังคาเรือนค่ะตอนนี้บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นที่ว่าการอำเภอป่าโมกหลังเก่าน้ำก็เข้าไปท่วมเหมือนกันนะคะมีบ้านพักเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ป่าโมกอีกเก้าหลังด้วยมีโรงพยาบาลด้วยนะคะเฉพาะโรงพยาบาลเนี่ยยังท่วมไม่มากท่วมนิดหน่อยแต่ว่าบ้านเรือนกับพื้นที่ที่อยู่ริมแม่น้ำอย่างที่ว่าการอำเภอเนี่ยท่วมหมดแล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าบางปรากฏเป็นตำบลที่สามละของอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองที่น้ำท่วมก่อนหน้านี้ก็ตำบลโผงเพงกับตำบลจำปาหล่อนะคะ
อืม นี่ฮะ ตำบลจำปาลอน่าจะอยู่ในเขตอำเภอเมืองก็เป็นสามตำบลสองอำเภอนี่แหละฮะแต่ว่าอ่างทองประกาศเขตภัยพิบัติแล้วสี่ห้าอำเภอแล้วเนี่ย
ค่ะ
อ้าว พอเห็นภาพนะครับทุกผู้ชมฮะความจริงอยุธยาเขาก็เฝ้าระวังเรื่องน้ำเจ้าพระยาแต่ว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเมื่อวานนี้ นายกรัฐมนตรีไม่มีภารกิจที่ไหนนะฮะสั่งการให้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยยงยุทธวิชัยดิษฐ เรียกประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอมีคุณปลอดประสบสุรัสวดีรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์เป็นประธาน โดยที่มีข่าวเรื่องสุโขทัยแล้วก็อีกหลายจุดเนี่ยนะ เมื่อวานนี้ก็เป็นการประชุมด่วนเป็น video conference ไปในพื้นที่สามสิบหกจังหวัด
ค่ะ
ในพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำ คุณยงยุทธยืนยันหลังจากประชุมเนี่ยนะฮะว่าสถานการณ์ยังไม่ถือว่ารุนแรง
อืม
โดยที่นายกรัฐมนตรีกังวลนะฮะขอความกรุณาสื่อมวลชนเรื่องของการพาดหัวข่าว ว่าอย่าให้เกิดความตื่นเต้นกับประชาชนมากนัก ผู้ว่าจะต้องติดต่อได้ทางโทรศัพท์เคลื่อนที่ตลอดเวลาห้ามปิดเครื่อง เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นต้องรายงานนายกรัฐมนตรีกับกบอทันที ขณะที่คุณปลอดประสบเมื่อวานนี้หลังประชุมนี่ก็บอกนะฮะว่าการประชุมเกิดจากข้อห่วงใยของนายกรัฐมนตรีต่อชีวิตทรัพย์สินของประชาชนก็เลยต้องการให้ประเมินติดตามตลอดเวลา และมีการรายงานข้อมูลอย่างเป็นระบบ นับจากนี้คุณปลอดประสบบอกว่า Single Command ของกบอที่เชื่อมโยงกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมเผชิญเหตุ ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยนะฮะอันนี้หลังการประชุมยืนยันว่าอย่างนั้น คุณปลอดประสบบอกนะว่ากำลังต่อสู้กับภัยสองด้านน้องไบร์ท
ด้านแรกก็คือภัยน้ำท่วมค่ะเชื่อว่าจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้านที่สองคือต่อสู้กับความกลัวของประชาชนคือปัญหาน้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ประชาชนหวาดกลัวเพราะว่าเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจกับสังคมเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสองแนวรบคุณปลอดประสบว่าอย่างนั้นที่จะต้องไปดูว่าจะต้องทำอย่างไรให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลทั้งเรื่องของการบริหารจัดการทั้งเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นนะคะศึกนี้จะรู้ผลแพ้ชนะหนึ่งเดือนหลังจากนี้
อืม
และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะจะต้องผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ขอให้ผู้ว่าในฐานะผู้ปฏิบัติมีความมั่นใจก่อนเป็นคนแรกสู้ให้สุดฤทธิ์ด้วยความสามัคคีและปัญญา
คุณปลอดประสบบอกมีสองแนวรบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันหนึ่งคือต่อสู้กับน้ำท่วม สองคือต่อสู้กับความกลัวของประชาชน ก็อย่างที่บอกนะฮะตอนต้นเราย้ำไปแล้วว่าเมื่อคืนนี้ค่ำๆเย็นๆเนี่ยก็เกิดน้ำทะลักเข้าที่บางอำปางตำบลของเอ่อ เชียงรากของปทุมธานี
อืม
ที่สามโคกกับที่อำเภอเมืองใช่ไหมฮะบ้านกระแชง ปทุมธานีเมื่อวานนี้นักข่าวส่งข่าวเข้ามาว่าน้ำเจ้าพระยาเขารู้สึกว่ามันเอ่อเพิ่มเพราะฉะนั้นก็เลยเกี่ยวข้าวหนีน้ำ ส่วนร้านค้าในตลาดปทุมก่ออิฐบล็อกแล้วนะฮะ
อืมจ้างช่างมา
เพื่อความมั่นใจ
ค่ะ หลายรายเลยจ้างช่างรับเหมามาต่อเติมบ้านต่อเติมอาคารกั้นเสริมแนวคอนกรีตคันป้องกันน้ำท่วมเนี่ยนะคะ
อืม
ก่ออิฐบล็อกกันเลยค่ะ
ส่วนรัตนาธิเบศรบางบัวทองตื่นตัวยกของขึ้นที่สูงเตรียมแล้วฮะในบางจุดนะฮะ
เขามีประสบการณ์เขาก็เลยกลัวนะคะยกของขึ้นชั้นสองเอาไว้เรียบร้อยเลยค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าไม่มั่นใจว่าน้ำจะท่วมอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นยกเอาไว้ก่อนค่ะอย่างน้อยก็ยกขึ้นสูงจากพื้นเนี่ยประมาณสักสิบเซนถ้าน้ำเหนือมาจริงอย่างน้อยก็จะรับมือได้นะคะ
อืม
ชาวบ้านหมู่บ้านชัยพฤกษ์ก็เตรียมพร้อมกันทั้งหมู่บ้านเลยเรียกประชุมสมาชิกแข็งขันเลยนะคะเตรียมตัวรับน้ำ
นี่ยกจริงๆนะเนี่ยไม่ได้ยกเล่นๆ
คือปีที่แล้วเนี่ย ใช่ยกเป็นเรื่องเป็นราวค่ะปีที่แล้วหมู่บ้านชัยพฤกษ์เนี่ยท่วมมิดหัวเลยนะคะเพราะว่าคลองพระพิมลเนี่ยที่เชื่อมต่อกับเจ้าพระยาล้อมด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าหมู่บ้านด้วยปีนี้หมู่บ้านชัยพฤกษ์ทำกำแพงสองชั้นเลยชั้นแรกเป็นคันดินสูงสามเมตรแล้วก็ฝังชีทพลายลงดินด้วยเมตรครึ่งเหนือดินอีกเมตรครึ่งขนานกับกำแพงของหมู่บ้านยาว หนึ่งพันห้าร้อย เมตรใช้งบประมาณเนี่ยสิบล้านบาท
อืม
เป็นเงินส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ตัวชาวบ้านเองก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่แหละยกของขึ้นชั้นสองเลย
หมู่บ้านอื่นเนี่ยก็ต้องดูนะฮะแต่ว่า คือถ้าถามผมผมก็ยังเชื่อนะว่าคงไม่เหมือนปีที่แล้วอะ
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกเนี่ยนะฮะเขามีประสบการณ์อันเลวร้ายก็ก็ปลอดภัยไว้ก่อนอย่างที่ว่า
เขาก็กลัวเนาะ ค่ะ
ก็แปลว่าจากนี้เป็นต้นไปที่ขนของขึ้นไปต้องอยู่อย่างนี้นะ
อืม
ประมาณพฤศจิกาถึงเอาลงอะ ปลายปลายด้วย สองเดือนกว่าน้องไบร์ท
ค่ะ
ครับกบอเมื่อวานนี้ดรรอยนก็ดีอาจารย์อานนท์ก็ดียืนยันว่าปีนี้น้ำน้อยนะ
ใช่ค่ะอาจารย์รอยนเนี่ยบอกว่าคือช่วงนี้ยังต้องเฝ้าระวังอยู่เพราะว่าฝนจะตกเยอะโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกอุทัยธานีตากเนี่ยต้องเฝ้าระวังแม่น้ำปิงลุ่มน้ำเจ้าพระยาน้ำขังประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ยืนยันว่าผลกระทบจากน้ำฝนจะไม่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครทุกคนจะปลอดภัยนะคะ
อืม
ยังมีเวลาเตรียมการอีกหนึ่งสัปดาห์คือหลัง สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยต้องเตรียมรับมือร่องมรสุมที่จะพัดผ่านประเทศไทย
ครับ
อันนี้อาจารย์รอยนอาจารย์อานนท์บอกว่าน้ำท่วมตอนนี้เนี่ยเป็นน้ำเอ่อล้นผิวดินเป็นน้ำนองทั้งในภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางตอนบนถ้าเปรียบเทียบช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วเนี่ยน้ำมากกว่านี้นะคะปีนี้ถือว่าน้ำน้อยมากนี่ให้สบายใจนะคะ
อืม ครับ
ยืนยันว่าปีนี้ยังไงน้ำก็น้อยกว่าปีที่แล้ว
ก็นี่ฮะรองอธิบดีกรมชลสุเทพน้อยไพโรจน์บอกตัวเลขเลยนะฮะว่าแนวโน้มลดลงอย่างที่ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาที่ชัยนาท สิบหก กันยาคือเมื่อวานนี้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลดลง จากเมื่อวันที่สิบห้าคือเมื่อวันเสาร์หนึ่งแปดหกสองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไล่ลงมาก็จะต่ำลงทุกจุดอย่างอ่างทองผงเพงก็ลดลงเจ็ดเซนบางบานลดลงสี่เซนอันนี้กรมชลบอกนะฮะ ท่านผู้ชมที่ผงเพงกับบางบานก็คงจะบอกได้เหมือนกันเพราะอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะว่าจริงอย่างนั้นหรือไม่ประการใดก็น่าจะจริงหรืออย่างไร แม่น้ำเจ้าพระยาระดับยังต่ำกว่าตลิ่งสองเมตรสี่สิบสามเซนแม่น้ำป่าสักน้ำเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่วนแม่น้ำท่าจีนทางสุพรรณเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเพราะฝนตกในพื้นที่
แต่ว่าก็สามารถไหลลงสู่อ่าวไทยได้นะคะเพราะว่าน้ำทะเลไม่ได้หนุนสูงในช่วงนี้
อ้าว และเราปิดท้ายนะครับท่านผู้ชมฮะการโต้ตอบกันในทางการเมืองเล็กน้อย ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับกรุงเทพมหานครเนี่ยน้องไบร์ท
คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะบอกว่ามีคนร้องเรียนมาที่เพื่อไทยเยอะเลยว่าการระบายน้ำในบางพื้นที่ของกทมเนี่ยยังมีปัญหาอยู่อยากจะให้กทมเนี่ยเร่งกำจัดสิ่งกีดขวางการระบายน้ำแล้วก็ไปตรวจสอบการขุดลอกคูคลองที่บอกว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จจริงหรือเปล่าแล้วก็ให้ทดสอบด้วยเพราะว่าถ้าฝนยังตกต่อเนื่องไปจนถึงสิบแปดตามที่กรมอุตุบอกเนี่ยนะคะกทมก็น่ากังวลเหมือนกันคุณพร้อมพงษ์บอกว่าประชาชนทำหนังสือมายังพรรคเพื่อไทยให้ไปตรวจสอบอุโมงค์ยักษ์เจ็ดตัวที่กทมหาเสียงเอาไว้ด้วยว่าถ้าสร้างเสร็จจะป้องกันน้ำท่วมได้เนี่ยคุณพร้อมพงษ์บอกว่าตอนนี้ประชาชนกังวลว่าอุโมงค์ยักษ์บางตัวเครื่องเสียแล้วจะระบายน้ำได้ยังไงมีประสิทธิภาพแค่ไหน
ขณะ ขณะที่คุณสุขุมพันธ์บริพัตรนะฮะคุณชายสุขุมพันธ์ผู้ว่ากทม บอกนะฮะ อุโมงค์ยักษ์ใช้งานได้จริงหรือไม่นักข่าวถาม
อืม
ท่านผู้ว่าบอกนะฮะ ผมก็เห็นว่ามีอยู่กลุ่มเดียวที่สงสัย การทำงานเนี่ยของอุโมงค์เนี่ยถ้าน้ำมันมีน้อยก็ไม่ได้เปิดใช้งานเครื่องสูบน้ำครบทั้งสี่ตัวหรอก หนึ่งตัวเนี่ยระบายน้ำได้ถึงสิบห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่รู้จะเปิดไปทำไมเปลืองไฟ
เปลืองไฟเปล่าๆ
อ่า อ่าขณะเดียวกันก็ยอมรับนะฮะว่าวันศุกร์สันตโรเนี่ยน้องไบร์ทฮะ
ค่ะวันศุกร์เนี่ยเกิดขึ้นจากจากฝนที่ตกลงมาหนักนะคะคือช่วงสามวันเนี่ยฝนตกลงมามากถึงหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นพอปริมาณน้ำฝนมันเกินหกสิบมิลลิเมตรเนี่ยก็ต้องใช้เวลาสักระยะในการระบายน้ำคือยืนยันว่าไม่ได้ช้ากว่าปีก่อนๆการระบายน้ำนะคะแต่เป็นเพราะว่าฝนที่ตกลงมาเยอะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
เอา ทางกทมเขาย้ำนะฮะว่าถ้าเกินหกสิบมิลลิเมตร ระบายไม่ทัน
ค่ะ
ต้องใช้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ เกิดเรื่องแปลกอีกเหมือนกันครับพ่อออกตามหาลูก ที่หายตัวไปจากจังหวัดเพชรบุรีพร้อมกับลูกสะใภ้สามปี
ค่ะ อืม
ไปเจอรถของลูกชายไปอยู่ในบ้านร้างหลังหนึ่งเมื่อวานนี้ แปลกมากครับท่านผู้ชมฮะรถเรียกว่าเก่าเลยเนี่ยนะฮะเพราะลูกหายไปสามปีพร้อมกับลูกสะใภ้
ฝุ่นจับเลย
พ่อเชื่อว่าลูกถูกอุ้ม เดี๋ยวกลับมาครับ เรื่องเล่าเช้านี้เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับเราว่ากันต่อนะครับมีเสื้อแจ็คเก็ตผู้ใหญ่อย่างที่ผมใส่อยู่นะครับหนึ่งทศวรรษของเรื่องเล่าเช้านี้คำถามอยู่หน้าจอนะฮะง่ายๆเพราะผมย้ำไปว่ามันกำลังจะครบ
ค่ะ
สองปี
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันที่น้องจีจี้หายตัวไปเนี่ยวันที่เท่าไหร่ปีอะไรด้วยนะฮะเดือนอะไร บอกท่านผู้ชมไปก่อนหน้านี้นะครับเขาเปิดไปแล้วนะฮะสิบห้ากับสิบหกคือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือซีคอนบางบางแค บางแคตอนนี้ก็เลยคึกเลย คึกคักมากเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ ก็เป็นงานซีคอนบางแคไลฟ์คอนเสิร์ตซึ่งเกิดขึ้นไปแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นหวายกามิกาเซ่เดอะสตาร์แปดลุลารูมเธอร์ตี้ไนน์แล้วก็โชว์พิเศษอีกเยอะแยะ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่อะไรฮะกำลังจะบอกว่าซีคอนบางแคเขายังจัดต่อเนื่อง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยายนที่จะถึงนี้ก็แปลว่าช่วงไม่กี่วันนี้เนี่ยนะฮะ รอบนี้ซีคอนบางแคจะจัดเป็นงานซีคอนบางแค Pet Planet
รวมความน่ารักของเหล่านกสวยนกน้ำแล้วก็นกค่ำคืนกว่าห้าสิบสายพันธุ์ค่ะมาให้ได้ดูกันนะคะ
นั่นแหละฮะ ยกตัวอย่างเช่นนกกระเรียนมงกุฎสายพันธุ์ดำสองในห้าตัวของประเทศไทยซึ่งหาดูยากมาก
อืม
นกกระตั้วดำสัตว์เลี้ยงราคาแพง นกเขาแคระพันธุ์เล็กที่สุดในประเทศไทยหรือนกเขาแมวมาลายู พันธุ์เดียวกับที่เป็นคู่หูของแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
คงจะจำได้นะฮะนกเขาแมวมาลายูครับนี่ฮะ เป็นนกในแฮร์รี่พอตเตอร์ เชิญได้เลยนะฮะก็จะมีการแสดงจากนกแสนรู้และสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนานาชนิด ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยานะครับที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค ยี่สิบเอ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ นะฮะอันนี้เขาจัดต่อเนื่อง คือโซนนั้นก่อนหน้านี้ไม่ค่อยคึกคัก ก็คึกคักแหละแต่ว่าคราวนี้จะคึกคักหนักขึ้น
ค่ะ
นี่ฮะ ว่ากันต่อนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเมื่อวานนี้เกิดเรื่องไม่น่าเชื่อขึ้นเมื่อพ่อ กับลูกสาวคนหนึ่ง ไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะคุณพ่อเป็นเจ้าของไร่สับปะรด ไปแจ้งว่าพบรถกระบะของลูกชายกับลูกสะใภ้ที่หายตัวไปตั้งสามปี ให้ตำรวจไปดูที่บ้านร้างหลังหนึ่งหน่อย คุณพ่อก็คือคุณสว่างนุ่มจุ้ยอายุห้าสิบห้าปีอยู่ที่ท่ายางเพชรบุรี ลูกสาวคนหนึ่งชื่อวิมลนุ่มจุ้ยนะฮะอายุสามสิบสี่ปีทำงานอยู่โรงพยาบาลตำรวจ เข้าแจ้งความกับตำรวจโรงพักเมืองนนทบุรีว่าพบรถปิกอัพของนายสามารถนุ่มจุ้ย และนางสาวอรสาเกิดทรัพย์ลูกชายกับลูกสาว ซึ่งหายตัวไปโดยไม่ทราบชะตากรรมนานกว่าสามปี รถคันนี้เนี่ยจู่ๆไปจอดอยู่ในบ้านร้างที่ชุมชนสิริโชติ ในซอยกรุงเทพนนท์หนึ่งถนนกรุงเทพนนท์อำเภอเมืองนนทบุรี หลังรับแจ้งตำรวจก็ไปตรวจสอบ
ใช่ค่ะ แล้วก็เชิญผู้นำชุมชนมาให้มาเป็นสักขีพยานในการตรวจค้นนะคะ คือไม่ได้ออกหมายค้นเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้าง ก็เชิญผู้นำชุมชนสิริโชติมาตรวจสอบร่วมกันค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่สุดซอยเป็นบ้านปูนสองชั้นหลังใหญ่เนื้อที่สักประมาณสองร้อยตารางวารั้วรอบขอบชิด ประตูรั้วเหล็กเนี่ยมีกุญแจคล้องแน่นหนา ถามเพื่อนบ้านใกล้เคียงทราบว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่อาศัยมานานสามปีกว่าแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ตัดกุญแจแล้วก็เปิดประตูรั้วเข้าไป ในโรงรถที่อยู่ข้างๆตัวบ้านเนี่ยมีรถจอดอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คัน หนึ่งในนั้นคือกระบะโตโยต้ารุ่นไทเกอร์สีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน กระบะท้ายติดตั้งราวรั้วสแตนเลสจอดอยู่ในสภาพที่ฝุ่นจับเกรอะกรังเลยนะคะ ล้อทั้งสี่เนี่ยถูกถอดออกแล้วก็มีก้อนอิฐตัวหนอนเนี่ยหนุนแทน
ครับ
คือคุณพ่อเนี่ยยืนยันว่ารถคันนี้เป็นรถของลูกชายที่หายตัวไปพร้อมกับภรรยาแน่นอน
อืม
ตำรวจก็เอารถยกมายกรถคันนี้ไปเก็บไว้ที่สภ.เมืองนนทบุรีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปตรวจสอบภายในรถ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะเปิดฝากระโปรงตรวจสอบเลขเครื่องและเลขเคสซีปรากฏว่าเป็นของลูกสะใภ้จริงๆฮะ
ใช่ค่ะ ครอบครองเป็นชื่อของลูกสะใภ้นางสาวอรสาเกิดทรัพย์เนี่ยเป็นคนครอบครองรถ
แล้วในรถล่ะ
ในรถมีกระเป๋าคาดเอวลายพรางทหารสีเขียววางอยู่ที่เบาะนั่งข้างๆคนขับนะคะ ในกระเป๋าเนี่ยมีบัตรประชาชนของคุณอรสา และยังมีหมวกปีกที่ทำจากผ้าสีเหลืองที่ชาวไร่เขานิยมสวมใส่กันเนี่ยค่ะ มีรอยคราบสีน้ำตาลคล้ายๆกับคราบเลือดแห้งเกรอะกรังติดอยู่ เจ้าหน้าที่วิทยาการบอกว่าเดี๋ยวจะต้องส่งหมวดไปตรวจสอบที่ห้องแลบนะคะ พิสูจน์ให้แน่ชัดว่าเป็นคราบเลือดหรือเปล่า
คุณพ่อสว่างเนี่ยบอกนะฮะว่าตามลูกชายกับลูกสะใภ้มาสามปีตั้งแต่หายตัวออกจากบ้านในหมู่บ้านวังข้าวสารที่กัดหลวงที่ท่ายางเพชรบุรี ไปพร้อมกับลูกสะใภ้เนี่ยสิบเจ็ดมิถุนายนปีห้าสองอุ้ยสามปีกว่าแล้วนะ ลูกชายกับลูกสะใภ้ขับปิกอัพคันนี้เนี่ยที่เพิ่งมาเจอในบ้านร้างออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาดท่ายาง